สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรายงานบุญครองพร Morning Report ประจำวันที่ 26 เมษายน 2565 ค่ะสำหรับวิเคราะห์ราคาทองคำในวันนี้ ราคาทองคำปรับตัวลดลงเป็นวันที่ 5 หลังจากมีการถ้อยแถลงของนายเจอโรมโพเวล ประธานเฟดสหรัฐ รอราคาทองคำจะมาทดสอบบริเวณ 1,900 เหรียญ และลงไปทำจุดต่ำสุดบริเวณ 1,895 เหรียญ ก่อนจะดีดกลับมาปิดที่ 1,899 เหรียญ ภาพรวมตลาดยังคงให้ความสำคัญกับการคาดการณ์ว่าเฟดจะมีการปรับนโยบายการเงินที่เข้มงวดขึ้น ซึ่งจะเป็นการปรับลด ปริมาณเงินในตลาด และยังมีการปรับขึ้นดอกเบี้ย 0.5% โดยเฟดจะมีการประชุมในวันที่ 3-4 พฤษภาคม ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญที่จะกดดันราคาทองคำในขณะนี้ ขณะที่ภาวะเงินเฟ้อและสงครามดูเหมือนตลาดจะรับรู้ไปในระดับหนึ่ง ดัชนีดอลลาร์ปรับตัวแข็งค่าขึ้นเล็กน้อย โดยเมื่อวานขึ้นไปทำจุดสูงสุดที่บริเวณ 100.86 จุด ขณะที่เช้านี้อยู่ที่ 100.62 จุด ส่งผลให้ค่าเงินบาทอ่อนค่าต่อเนื่อง โดยเงินบาทปรับตัวเหนือระดับ 34 บาทต่อดอลลาร์ ซึ่งเป็นทำจุดสูงสุดในรอบ 4 ปี ภาพรวมของเงินบาทยังถูกกดดันในทิศทางอ่อนค่าจากการที่ประเทศไทยมีภาวะ หนี้สาธารณะ และหนี้ครัวเรือนสูง ขณะที่ราคาทองคำทำจุดต่ำสุดในรอบปริมาณ 1 เดือนที่บริเวณ 1,895 เหรียญ โดยราคาทองคำเป็นทิศทางแนวโน้มขาลงในระยะสั้นและกลาง ซึ่งหากราคาทองคำหลุดบริเวณ 1,890 เหรียญลงมาจะเป็นแนวโน้มทิศทางขาลงในระยะยาว ตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐวันนี้ได้แก่ Durable Good Order เดิมอยู่ที่ติดลบ 2.1% คาดการออกมาเพิ่มขึ้นโดยอยู่ที่ 1% ขอ Durable Good Order เดิมอยู่ที่ ติดลบ 0.6% คาดการจะออกมาเพิ่มขึ้น 0.5% New Home Sale คาดการจะออกมาเพิ่มเล็กน้อยที่ 77,400 โดยภาพรวมของเศรษฐกิจของสหรัฐดูจะฟื้นตัวได้ดี กองทุน SPDR เมื่อวานนี้ขายออก 2.90 ตัน ปัจจุบันถือครองที่ 1,101.2223 ตัน วิเคราะห์ราคาทองคำทางเทคนิค ราคาทองคำปรับตัวลดลงหลุดระดับแนวรับระยะกลางลงมาทดสอบเส้นค่าเฉลี่ย 100 วันที่บริเวณ 1,890 เหรียญ ทำให้ภาพรวมราคาทองคำเป็นแนวโน้มทิศทางขาลง โดยราคาทองคำได้รับแรงกดดันจากการประชุมของเฟดที่จะมีขึ้นในสัปดาห์หน้า วันนี้คาดว่าราคาทองคำจะเคลื่อนตัวอยู่ในกรอบแนวรับ 1,880 เหรียญ และแนวต้านที่ 1,910 เหรียญ แนะนำเทรดตามกลยุทธ์แนวโน้มทิศทางขาลงสำหรับ Gold Comex และ Gold Online Future คาดว่าจะมีแนวรับ 1,880 เหรียญ และแนวต้าน 1,910 เหรียญ เช่นเดียวกัน ด้านราคาทองคำไทยปรับลดลง 200 บาทต่อบาททองคำ คาดว่าจะมีแนวรับ ที่ 30,500 บาทต่อบาททองคำ และแนวต้านที่ 30,900 บาทต่อบาททองคำ สำหรับแนวรับที่ 1 ในวันนี้ 1,880 เหรียญ แนวรับที่ 2 1,870 เหรียญ แนวต้านที่ 1 1,910 เหรียญ และแนวต้านที่ 2 1,915 เหรียญ และกลับมาพบกับบุญครองพร Morning Report ได้ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ